เอาละครับ อันนี้น้ำยำที่เราทำไว้แล้วนะ แบบนี้นะ เวลาเราจะทำขายทำกินนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ลวกของที่คุณต้องการไปนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นวันนี้ผมจะยำตัวนี้นะครับ นี่ ให้ดูเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะ นะครับ สิ่งที่ผมใส่นะครับ ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ หอมใหญ่ แล้วก็เซเลอรี่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเองนะครับ แล้วก็ตักน้ำยำเราเลยนะครับ แบบนี้ นะ นี่เลยนะครับ นี่หนึ่งกระบวย เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำน้ำยำนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถทำขายได้แล้วก็ทำกินเองได้นะครับ อันนี้ผมทำกันกินกันเองนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ได้มานะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับ ของคลิปนี้นะครับ หรือว่าของน้ำยำสูตรนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้ผมใช้หอมแดงนะครับ ครึ่งถ้วยนะ นี่ อันนี้คือถ้วยตวงที่ผมไปซื้อมานะครับ แบบนี้นะครับ กระเทียมนะครับ 1ถ้วยตวงนะครับ อันนี้เซตหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีตั้งแต่1ถ้วย1/4 1/3นะ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ ผักชีนะครับ พร้อมใบนะครับ หั่นแล้ว1ถ้วยตวงเหมือนกัน นะ แล้วก็ใช้พริกนะครับ ผมใช้พริกขี้หนูนะครับ นี่1ถ้วยตวงนะครับ2นะครับ2ถ้วยตวงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพริกขี้หนู แดงนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับให้วัดดูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แบบเอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณใช้ถ้วยนี้ก็ใช้ถ้วยนี้ตวงก็ได้นะครับ ถ้าคุณใช้ถ้วยนี้ตวง คุณก็เอาตัวนี้ตวงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ผมใช้ถ้วยแบบที่ผมซื้อมานะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นผมก็ใช้ก็กินเองเนาะพริกมันก็จะเยอะหน่อยนึงผมก็จะใช้พริก2ถ้วยตวงนะครับเนี่ยเซตแบบนี้นะครับที่ผมซื้อมานะเป็นถ้วยตวงนะครับส่วนถ้วยตวงน้ำนะครับของนี่ของแห้งนะครับ อันนี้ของเหลวนะ นี่แบบนี้ ส่วน น้ำมะนาวนะครับ ผมใช้1ขวดนะครับ 1,000 กรัมนะครับคุณจะคั้นเองก็ได้หรือไม่คั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้มะนาวสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ผมใช้น้ำมะนาวตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้น้ำปลานะครับ700 กรัมนะครับ700 ซีซีนะครับ1ขวดนะ อีกอันนั่นก็คือตัวนี้นะครับผงชูรสนะครับ ขาดไม่ได้นะครับสำหรับคนไทยเนาะคนเขาชอบกินนะครับ ก็ต้องใส่นะครับ อันนี้สูตรนี้ผมใส่3ช้อนโต๊ะนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะครับ ไปปั่นนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาผสมทีหลังเนาะนะก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยนะครับ น้ำตาลผมใช้อยู่1ถ้วยครึ่งนะครับ1ถ้วยครึ่ง เดี๋ยวผมวัดเลยนะครับ1ถ้วยครึ่ง นี่1ถ้วยนะครับ อันนี้ครึ่งถ้วย นะตอนนี้น้ำตาลผมใช้1ถ้วยครึ่งนะครับนี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับผมก็เอาตัวนี้ไปปั่นนะแล้วเดี๋ยวมาผสมกันนะ ผมจะใส่ทีเดียวเลยนะครับใช้เครื่องปั่นตัวนี้เลยนะครับมันง่ายดี ปั่นไม่ต้องแบบให้นานนะปั่น ให้ได้ประมาณขนาดนี้นะครับ แบบนี้เลย นะครับหลังครับผมใส่น้ำตาลทรายนะครับ1ถ้วยครึ่งนะครับอย่างที่บอกนี่1ถ้วยแล้วก็ครึ่งนะครับ ผงชูรสนะครับ3ช้อนโต๊ะนะประมาณสัก70กรัม นะครับแล้วก็อันนี้น้ำมะนาวนะครับผมใช้อยู่ที่ 1,000 นะครับก็คือ1ขวดเลยนะครับ สูตรนี้รับรองอร่อยนะครับเอาไปทำตามได้เลย น้ำปลานะครับผมใช้อยู่ที่700 700ก็1ขวดนี้พอดีเลยนะครับก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับสะดวกยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อนั้นนะครับ ทำน้ำยำแบบนี้นะครับก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณสัก 3-5 วันได้นะครับเพราะว่าเก็บในตู้เย็นเนี่ยให้เก็บในอุณหภูมิที่ 3-5 องศานะครับ มันก็อยู่ได้หลายวันอยู่นะได้เป็นอาทิตย์อยู่นะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้แยกไว้ก็ได้นะครับแล้วก็พวกพริกอะไรต่างๆเอาไว้ผสมตอนยำก็ได้นะครับ เห็นไหมพริกก็ไม่จำเป็นต้องให้ละเอียดมากนะครับเห็นไหมก็ มันก็จะมีเป็นเหมือนกากพริกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ ก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าใครชอบรสหวานฮะให้เติมได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบรสออกเปรี้ยวนำอะไรเงี้ยก็เวลายำอีกทีก็ใส่น้ำมะนาวสด หรือว่าใส่ชิ้นมะนาวสดลงไปช่วยได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือน้ำยำนะครับของเรานั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ เห็นไหมน่ากินมากนะครับนี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับยำนะน้ำยำเอง โอเคนะครับ